สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำนะครับเป็น เว็บนะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เอาไว้สำหรับแปลงจากข้อความให้เป็นเสียงนะครับ แล้วมีเสียงอ่ะ ให้เลือกเนี่ย เยอะมากด้วยนะครับ เห็นไหมครับมีเสียงหลายประเทศเลยครับไทยจีนญี่ปุ่นเมียนมาลาวเวียดนามครับ เพียงแค่พิมพ์ข้อความลงไปนะครับเขาจะพูดเป็นภาษามาให้เลยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ ใช้เจ้าตัวเว็บเนี่ยแหละนะครับทำงานให้กับลูกค้านะครับ บอกเลยว่าเป็นเว็บที่ดีมากแล้วก็ใช้งานง่ายแล้วคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เดี๋ยวดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับ ตรงเข้ามาเว็บเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่เสียงพากย์ก็ได้ครับ เห็นไหมครับพอมาที่เสียงพากย์เนี่ย เขาก็จะบอกว่า โอ้โห มีเสียงเพียบเลยครับ ให้เราเลือกก่อนครับ เราจะเสียงอะไร แต่แนะนำว่าให้เลือกเป็นภาษาไทยก่อนครับ ข้อดีของเว็บนี้ครับ มีภาษาท้องถิ่นด้วยครับ เช่นภาษาอีสาน ภาษาใต้ นะครับ เดี๋ยวมาลองกันดีกว่า นะครับ ก่อนหน้าจะมาลองกันครับ ก็นอกจากเลือกภาษาไทยแล้วเนี่ย จะมีฟิลเตอร์อีกครับ เช่น เอาน่ารัก นี่ครับ ก็จะได้น่ารักมานะครับผม เราสามารถลองกดฟังเสียง ตัวอย่างได้ครับเช่นสมมติว่ากดที่น้องโบนะครับ
หลังจากที่โดราเอมอนได้กลับโลกอนาคตไปแล้ว โนบิตะจึงได้พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองจนในคืนหนึ่งได้มี
นี่ครับ ก็มีเสียงตัวอย่างให้ฟังครับ เช่นวานิลานะครับ
ตัดเสียงแบ็คกราวด์ออก ดาวน์โหลดเสียงด้วยพอยต์ ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้ม
เนี่ยครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ยินเสียงพวกเนี้ย จากในคลิปจาก Content ต่างๆนะครับ คราวนี้เราจะรู้แล้วครับว่าเสียงพวกเนี้ยมันมาจากเสียง AI นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรา กลับมาที่หน้าแรกนะครับ กดไปที่ตัวโลโก้รูปเขาครับ เสร็จแล้วให้เราล็อกอินในระบบให้เรียบร้อยครับ เราจะได้แต้มฟรีครับ 1,300 แต้มนะครับ ในระบบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้ฟรีครับ แต่เขาจะมีแต้มให้เราใช้ฟรีก่อนช่วงแรก ให้เรากดคำว่าใช้งานฟรีครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกเสียงครับ เมื่อกี้เราก็ลองฟังเสียงหลายๆคนแล้วนะ แต่ผมจะชอบใช้ มาที่ไทยก่อนนะปุ๊บพอมาที่ไทยปุ๊บเนี่ยข้างล่างเนี่ย ลงมาเรื่อยๆเนี่ยจะมีเสียงเนี่ยภาษาเหนือเห็นไหมครับ
นิทานดาวลูกไก่ นิทานอีสป พร้อมภาพประกอบ
มีเสียงใต้ครับ
นิทานดาวลูกไก่ นิทานอีสป พร้อมภาพประกอบ
เห็นไหมคือ มันมีเสียงแบบ มีเสียงใต้ด้วยเสียงแบบท้องถิ่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบใช้เอวานะ
ตัดเสียงแบ็คกราวด์ออก ดาวน์โหลดเสียง
เสร็จแล้ว พอเราได้เสียงที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็ อย่างเช่นเอาไปไหนแล้วอ่ะเอวาอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่า ใช้เสียงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปครับ ผมก็พิมพ์ข้อความไปเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้กดคำว่าสร้างครับ เราก็ลองฟังดูก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสียแต้มนะ ยังไม่เสียแต้ม ยังไม่เสีย point
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องจังหวัดชลบุรีกันมาชมกันเลย
เห็นไหมเสียงก็ประมาณนี้ครับ คือ มันจะได้ยินเสียงเป็น background นะครับดังตึ้งตึ้งตึ้งเขาป้องกันไม่ให้เราไปดูดเสียงนะครับ ก็คือเขาให้เรา ให้เราเติมตังค์แล้วก็แลกเป็น point มา แล้วก็ให้เราดาวน์โหลดตรงนี้นะกดดาวน์โหลด ถ้าเราดาวน์โหลดแล้วเนี่ย point จะเสียเลย เพราะฉะนั้นเรากดแก้ไขก่อนก็ได้นะครับ พิมพ์ข้อความอะไรเสร็จก่อน ตรงเนี้ยเสียงสามารถเร่ง speed ได้ครับ นี่ speed เสียงให้เร็ว ให้ช้าลง หรือว่าให้ดังให้ค่อย ให้เบาหรือยังไงครับ ก็ หรือจะให้หน่วงเสียงก็สามารถทำจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าผมโอเคละ ก็ 58 point นะครับเขาตีเป็น1บาท45 สตางค์นะครับ ซึ่งผมมองดูแล้วเนี่ย ผมเอาไปใช้งานกับลูกค้านะ ผมถือว่าคุ้ม เพราะผมว่า ถ้าให้ผมว่าไปจ้างคนมาพากย์เสียงนะครับ เสียงบางอย่างเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องใช้คนพากย์ก็ได้ ก็ใช้ AI ได้เลย อาจจะใช้คนพากย์เนี่ย เสียงนิดเดียวเนี่ย ผมอาจต้องจ้าง 500 ถึง 1,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ผมใช้นิดเดียวนะครับ ผมอาจจะเสียแค่ 20 บาท อะไรประมาณนั้นครับ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลด เขาให้เลือกไฟล์ครับ MP3 เป็น Wave Sound เป็น M4A อะไรพวกนี้ครับ ก็กดตกลงไป นะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ง่ายๆแค่นั้นเอง แล้วเราลองเปิดเสียงดู
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องจังหวัดชลบุรีกันมาชมกันเลย
เห็นไหมครับ ก็จบแล้ว นี่ก็คือเจ้าตัว เป็นบอท Voice นะครับ เป็น AI นะครับ แปลงจากข้อความให้เป็นเสียง แล้วก็มี โอ้โห ตัวเลือกให้เยอะมากนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดติดตามช่องแล้วก็กด ถูกใจคลิปนี้ให้หน่อยนะครับ ส่วนเว็บนี้ผมแปะ ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ